ในดินแดนที่ลึกสุดของป่าโบราณ มีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่ผู้คนต่างแสวงหา ต้นไม้แห่งกลิ่นหอม ผู้ที่ได้สัมผัสกลิ่นของมันจะได้รับการเยียวยา ไม่เพียงแต่บาดแผลกาย หากยังรวมถึงบาดแผลในหัวใจ ทั้งของมนุษย์และเหล่าทวยเทพ เรื่องเล่านี้ถูกซ่อนเร้นเป็นตำนาน จนแทบไม่มีใครเชื่อว่ามันยังคงมีอยู่จริง ในค่ำคืนหนึ่ง นักบวชรูปหนึ่งได้ถือธูปศักดิ์สิทธิ์ ได้รับนิมิตจากแสงแห่งดวงจันทร์ว่า เขาคือผู้ถูกเลือกให้ตามหาต้นไม้แห่งกลิ่น เขาเริ่มต้นการเดินทางสู่ป่าลึกที่อบอวลด้วยหมอกและกลิ่นหอม พื้นดินปกคลุมด้วยดอกไม้สีสันแปลกตา กลิ่นของมันทั้งหวานและขม ประหนึ่งกำลังทดสอบหัวใจผู้เดินทาง เขาผ่านทะเลหมอกอันหนาทึบที่ปกปิดเส้นทาง เสียงลมพัดคล้ายการกระซิบเตือน และภูเขาสูงชันที่มีกลิ่นสมุนไพรลอยตลบอบอวน ทุกก้าวที่เดินคือบททดสอบของศรัทธาและความอดทน แต่หนทางมิได้ราบรื่น ปีศาจควันดำปรากฏขึ้น มันคือเงาที่คอยดูดซับกลิ่นบริสุทธิ์จากทุกสิ่ง ราวกับต้องการกลืนกินความหวังทั้งมวล นักบวชยกธูปศักดิ์สิทธิ์ เปลวไฟส่องประกาย กลิ่นหอมจากดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมา เขาต่อสู้กับควันดำอย่างกล้าหาญ แต่พลังยังไม่เพียงพอ ร่างกายเริ่มอ่อนล้า หัวใจใกล้สิ้นหวัง ทว่าในความมืดนั้นกลับมีแสงสว่างปรากฏขึ้น วิหกเพลิงโผบินลงมาจากท้องฟ้า ขนของมันลุกโชติช่วง ส่งกลิ่นหอมของไม้หอมให้กำลังใจ อีกทั้งวิญญาณหญิงสาวแห่งสมุนไพร ปรากฏกายพร้อมยื่นใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีกลิ่นสดชื่น ฟื้นคืนพลังแห่งหัวใจ นักบวชรับพรทั้งสองสิ่งรวมเข้ากับธูปในมือ กลิ่นนั้นยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่าที่เคย เขาจึงก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคง ท้ายที่สุด เขามาถึงหุบเขาลับที่มีต้นไม้แห่งกลิ่นตั้งตระหง่าน กิ่งก้านส่องแสงเรืองรอง ดอกสีเงินบานสะพรั่ง กลิ่นหอมแผ่ซ่านไปทั่วจนทำให้สวรรค์และโลกมนุษย์สะท้านสะเทือน แต่แล้วปีศาจควันดำกลับรวมร่างใหญ่ที่สุด ปกคลุมหุบเขาราวพายุโพดำ เพื่อกั้นขวางไม่ให้เขาได้สัมผัสกับต้นไม้ ในห้วงเวลาวิกฤต นักบวชหลับตาลง สูดกลิ่นแห่งความศรัทธาที่ตนเก็บสะสมมาตลอดการเดินทาง แล้วปลดปล่อยทุกพลังเป็นสายหมอกศักดิ์สิทธิ์ กลิ่นนั้นหอมเย็นและแรงกล้า แผ่ซ่านออกไปปกคลุมปีศาจควันดำ เสียงคำรามดังก้อง ก่อนร่างของมันจะสลายไปในอากาศ ความสงบสุขกลับคืนสู่หุบเขาอีกครั้ง กลิ่นจากต้นไม้แห่งกลิ่น แผ่ขยายออกไป รักษาบาดแผลทั้งกายและใจของมนุษย์และเทพ ทั่วทั้งแผ่นดินกลับคืนสู่ความสมดุลอีกครั้ง นักบวชยืนอยู่ท่ามกลางสายหมอกหอมที่โอบกอดทุกชีวิต แล้วเสียงหนึ่งดังก้องในใจเขาว่า กลิ่นมิใช่เพียงเพื่อความหอม หากแต่คือพลังแห่งการเยียวยาใจ